มาค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาก ตอนนี้หกโมงสิบนาทีนะคะ เราอยากจะมาบอกคุณเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยนะคะ เพราะโควิดมาแล้วก็ทำให้โลกใบนี้ต้องทำออนไลน์แบบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ไม่ใช่ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เมื่อวานนี้พี่เจอกับลูกชายนะคะ ซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ทำเกี่ยวกับ YouTube นะคะ เขาก็บอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆกับโลกออนไลน์ เพราะทุกคนหันมานะคะ ให้เธอนะคะ ให้ลูกชายเนี่ยทำออกแบบ เขาเรียกคะเหมือนยอดวิวให้ได้เยอะๆ ทำยังไงถึงจะได้เยอะๆนะคะ นั่นหมายความว่าเขาอายุเพิ่งจะ ยี่สิบหก นะคะ เขายังมีความคิดแบบนี้เลย แล้วพวกคุณล่ะคะ มีความคิดแบบไหน เขามองออกเลยว่าต่อไปในอนาคตคนจะหันมานะคะ ทำงานออนไลน์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะให้เขาเป็นสื่อ เช่น ถ่ายรูปรองเท้าให้หน่อย ถ่ายรูปเสื้อให้หน่อย แล้วจะได้ลงไปโฆษณาใน YouTube นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเขาเรียกว่าไม่ใช่ลง YouTube ลงลงใน ไอ จี นะคะ แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ที่เอารูปของเขาเนี่ย ที่ให้เขาช่วยถ่ายเนี่ย เอาไปลงโฆษณานะคะ Facebook ก็ได้ ไลน์ ก็ได้ ทำให้มันสวย ให้มันเด่น ให้มันน่าสนใจ อยากจะบอกคุณว่าแล้วคุณนะคะทำกันหรือยังนะคะ ถ้ากำลังคิดว่า เฮ้ย ฉันมีเงินมากขนาดนั้น หนึ่ง ต้องไปจ้างนะคะ ให้เขาถ่ายรูปให้ สอง ต้องมาลงโฆษณา อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะ ถูกไหมอืม แล้วไม่ใช่ถูกนะคะ เออ แล้วถามตัวเองซิว่ามีไหม มีตังค์ไหม เออ แต่ถ้าไม่มีตังค์นะคะ พี่แนะนำเลย ให้คุณทำงานออนไลน์กับคนที่เขาทำนะ ทำเหมือนระบบไปแล้ว คุณแค่เอาตัวไปเสริมนะคะ เหมือนงานเครือข่ายนะคะ แต่นะคะ ครูสิตาเอาออนไลน์กับเครือข่ายมา mix รวมกัน แม่เจ้าแม่งเจ๋งว่ะนะคะ ซึ่งบางคนอยากจะคิดว่าฉันอยากไปทำเอ่อเครือข่าย ทำบริษัทไหนดีวะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์วะ หักยังไงวะ ต้องไปเรียนรู้ถูกไหม วันนี้เราบอกคุณได้เลยว่าระบบ ที เอส ดับเบิลยู มันโคตรของโคตรของโคตรง่าย คุณไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะ คุณปล่อยคลื่นสบายๆนะคะ แจกลิงก์อย่างเดียวจบ เหมือนคุณบอกว่ามาช็อปที่ฉันสิ กดเข้าไปที่ อ่า แอด ไอ ดี ไลน์ หนึ่งสามเจ็ดแปด อะไรก็ว่าไปใช่ไหม ยกตัวอย่างเนาะ เออ แต่วันเนี้ยเราแค่แจกลิงก์ เขาให้ลิงก์ส่วนตัวเรามาเลย คุณจะแจกให้ใครก็ได้ เขาก็แค่กรอกเหมือนกรอกใบสมัครอะ เออ มันง่ายนะคะ สนใจแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเค ระบบนี้เรียกว่า ที เอส ดับเบิลยู รวยงงๆในดงเงินของครูสิตา ซึ่งครูสิตาตั้งใจทำให้เรารวยแบบงงจริงๆ เฮ้ย มันมาจากไหน เฮ้ย มันมาจากไหน ตื่นเต้นแบบนี้เลยนะคะ เออ เหตุผลนะคะ คือครูสิตาเอาเครือข่ายนะคะ เอาข้อดีของเครือข่ายมาหนึ่งข้อก่อนนะ หนึ่งข้อคือตำแหน่ง ตำแหน่งของเรามีสี่ตำแหน่ง เล็กกลางใหญ่ วี ไอ พี เล็กกลางใหญ่ วี ไอ พี เล็กคือลงทุน สามพันห้าร้อย คุณได้สินค้านะคะ แล้วก็ ไว้ค่าแนะนำนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด สองหมื่นแปดพัน คุณได้ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้าหมื่นห้าพัน คุณได้ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น วี พี แปดหมื่นห้าพัน คุณได้ค่าแนะนำ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณได้อะไรอีก ได้สิคะ ได้แบบเหมือนเครือข่ายเลยนะคะ คุณสามารถ อยู่ อ่า เขาเรียกฮะ สามารถกิน ห้า ชั้นลึกได้อีกนะคะ กินยังไง กินเป็นไม้อะ กินไม่ได้เป็นคะแนนที่ วี ไอ พี มาต้องตบกันแล้ว ถึงจะจับคู่ได้ จับคู่ต้องได้วันละกี่คู่ในตำแหน่งนี้อะไรเยอะนะคะ ปวดหัว <laughs> เออ ของคุณสิตาไม่ใช่นะคะ สมมุติวันนี้พี่ปิด วี ไอ พี แปดหมื่นห้าพัน พี่ไปแนะนำคุณ A มา คุณ A สนใจ เฮ้ย ปิด แปดหมื่นห้าพัน เหมือนกัน พี่จะได้จากเขา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พี่ได้ หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ใช่ไหม ครั้งเดียวใช่ไหม ใช่ แต่อีกห้าชั้นลึกที่เขาไปต่อยอดลูกหลานเหลนโหลนหรืออะไรมา ห้าชั้นลึก ลูกนะคะ หลานเหลนโหลนหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้า นะคะ ตัวนี้ห้าชั้นลึกคุณได้เป็นไมล์สะสม ถามว่าคุณไปทำงานกับเขามา เฮ้อ เขาไปแตกหนอแตกสาขากันเอง ไม่เกี่ยวกับคุณ แต่คุณได้ห้าชั้นลึก เอามาไปทำอะไร เอามาเป็นใหม่เพื่อไปดูในตารางว่าคุณจะตั้งไว้ว่าอ่ะสมมุติว่า ห้าพัน ไมล์คุณได้ gift voucher ห้าร้อยไปช้อปปิ้ง ซื้อของเข้าบ้าน งงมาจากไหนวะ ถูกไหมเออ หรืออ่าฉันยังไม่อยากได้ gift voucher ฉันอยากได้ทองอ่ะสะสมไปได้กี่หมื่นไมล์อ่ะไปแลกทองหนึ่งสลึงอ่ะไปแลกเห็นไหมเออ แลกบ้านแลกรถ แล้วก็ใหม่ไม่มีการบีบบังคับว่าต้องใช้ภายในเดือนนี้เดือนนี้ฉันจะตัดเธอแล้วนะ ไม่ค่ะคุณสิตาแบบฟรีสไตล์สะสมไปเลยลูกสะสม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 ให้สบายใจ สะสมจนมีความรู้สึกว่าโหแม่เจ้ามันมาจากไหนวะเนี่ยตายเยอะแยะหมดเลยกูแลกรถได้ไหมได้นะคะคุณแลกรถได้เลย คุณก็ติดต่อแอดมินไป พี่ได้เอ่อคะแนนเอ่อไมล์สะสมมาประมาณสองล้านไมล์แล้วมาจากไหนไม่รู้ แต่พี่วันนี้พี่อยากได้รถ เหมือนเสกเลย <laughs> โอเคไหมเออ เนี่ยทำให้คุณมีความรู้สึกไหมเฮ้ยแปดหมื่นห้ามันสร้างชีวิตให้กูขนาดนี้เหรอ ใช่ แค่ปากเปิดตลาดเปิดคุณ อ่าส่ง ไอ ดี ไลน์ ส่งไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ ส่งเอ่อลิงก์ของคุณฮะไปให้เพื่อนให้ญาติให้ใครก็ได้ แล้วคุณปากเปิดแค่นั้นเองว่า เฮ้ย กูทำออนไลน์อยู่ มึงช่วยกูแจกหน่อยอ่ะแจกไป อี เอ อี บี อี ซี กูรู้จักไหมไม่รู้จัก เออ ช่วยกันแจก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  แต่เขาคือลูกของคุณ แม่เจ้า แล้วเกิดคุณไปเจอคนที่เขาแบบชอบช็อปอ่ะ ซื้อตลอดซื้อตัดใจนะคะคุณก็ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจ้า <laughs> เออไหมมันก็เลยรวยงงๆเพราะลิงก์ของเราสามารถแจกไปทั่วโลก ทั่วโลกนะคะครูสิตา จัดแอดมินไว้แล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเวียดนาม ภาษากัมพูชา คุยกันเอง คุณรู้อะไรไหม ไม่รู้ มึงซื้อกันไป มึงชอบกันไป มึงทำกันไป แต่คุณได้ เพราะถือว่าคุณเป็นคนแนะนำเขามา ง่ายไหมคะ แค่คุณแจกลิงก์ง่ายไหมคะ เออ ไม่ต้องไปประชุมแยะเยอะแยะมากมายอะไรนะคะ แจกลิงก์คือจบ นั่นหมายความว่าคุณมีญาติไหม อยู่ที่เกาหลี อยู่ที่ญี่ปุ่น คุณบอกว่าช่วยแจกลิงก์หน่อยเนี่ย สินค้าของประเทศไทย บางคนเขาไปสไลด์ดู เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย เฮ้ย อยากได้นะคะ เกาหลีกระเป๋าแพงมากนะ เออ พอมาซื้อ อู้ ถูกถูกอ่ะ อาจจะซื้อไปเยอะแยะมากมายนะ กาแฟอยากกินของประเทศไทยมั่ง เอ้ย กาแฟประเทศไทยเป็นไง กาแฟประเทศเกาหลีพี่มองดูมีนิดเดียวเองนะ แต่ประเทศไทยนี่ โคตร โคตรเยอะนะ ซึ่งพี่เอากาแฟของคุณตาให้ให้สามีกิน สามีเป็นคนเกาหลีเขาก็โอเคนะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า เฮ้ย ฉันมีญาติอยู่ที่อเมริกา เฮ้ย ลองให้คนเขากินซิ แล้วจะเป็นยังไงนะคะ คุณอาจจะได้เพชรเป็นงามมาก็ได้ แล้วคุณจะรวยงงๆในดงเงินเฉยๆเลยนะคะ แบบงงงงอ่ะ งงจริงๆนะคะ บอกได้เลยนะคะ วี ไอ พี แปดหมื่นห้าพัน นะคะ สิ้นเดือนพฤษภานะคะ ปีหกสามนี้เป็น สุดท้ายแล้วนะคะ ครูสิตาขึ้นแน่นอน เพราะว่าทุกคนมองเห็นว่า เฮ้ย ธุรกิจ มันง่าย ครูสิตาก็เลยขึ้นเป็นแสนห้า เพราะฉะนั้นใครที่ได้ดูคลิปนี้ได้ดูไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดี คุณรีบตัดสินใจเลย ลงทุนอะไรที่แบบถูกกว่านี้คุณก็ไปทำนะคะ แต่ แปดหมื่นห้าพัน คุณได้สินค้าแสนสามนะ เออ ขายสินค้าคุณก็คืนทุนแล้วนะ แล้วคุณก็ยังได้ เอ่อ เขาเรียกคะ ได้คำสอนจากครูสิตา ครูสิตาเปิดคอร์สสอน เขาเรียกฮะ เปิดออนไลน์เป็นกลุ่มปิด ซึ่งใครเป็น วี พี จะได้เข้าไปเรียนนะคะ ครูสิตาจะสอนเทคนิคเยอะแยะมากมายเหนือมนุษย์ ซึ่งทุกคนบอก เฮ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ นะคะ คุณลองทำดู ถ้าสมมติคุณไปลงออนไลน์อะไรสักอย่างหนึ่ง สินค้าที่มันดังติดกระแส แล้วคุณลงทุนไปล้านหนึ่ง ขายได้ไหมอ่ะ ต้อง ต้องยิง ad อีก ลงทุนอีก ต้องไป อ่ะ เดือนนี้ไม่ได้อีก ต้องลงทุนอีก ลงทุนอีก ถูกไหม แต่นี่ แปดหมื่นห้าพัน คือจบ คิดดูค่ะ คิดดูนะ โอเคนะ ไปแล้วค่ะ โอเค ไปตากบาตรก่อนนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมนะ สิ้นเดือนนี้แล้วนะ เหลืออีกค่ะประมาณ แปดเก้า วันใช่ไหม วันนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า วัน เก้า วัน เก้า วัน เอฟ ซี ของพี่อย่าลืมนะคะ ถ้ามีช่องทางทำงานออนไลน์ทำเลยค่ะ อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณทำแล้ว มีความสุขถูกทางแล้ว โอเคนะ ไปแล้วจ้า